ที่ถามจากว่าละเจ้า
คือคนโตมัน
คนหัวล้านหมูแต่ว่าคนโปรตุเกส
แล้วฝรั่งเศส
โปรตุเกสกับฝรั่งเศส
นะ
ได้ คนเนี้ยคนสูงๆเนี่ยฝรั่งเศส
โอ๊ย ต้น
แสดงว่าสูง
แค่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็ไปเตะแต่โต้
เราไม่เห็นแต้มเลยไง เราไม่เห็นแต้มเลยไงภาคยาก
ต้องมาอยู่ตรงไหนต้องอยู่ฝั่งโน้น
ต้องอยู่ฝั่งโน้น
ตรงนั้นเนี่ยอ๋ออย่าถ่ายแล้วหรอ
ไปฝั่งโน้นไหมคะนาย
ป้าท่าไหนไม่รู้
ไป
ก็ไปไหม
เดี๋ยวหนูติดตามไปค่ะ
ไป เราน่ะ
ไม่ใช่นาย ย้ายมุมกล้องแป๊บนึงนะทุกคน เมื่อกี้ไปสนามน้องตุ้มมา แต้มเท่าไหร่ละสกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 2-1 นะคะ คนนี้คือฝรั่งเศสนะคะ สูงมาก โอ้เสิร์ฟดีนะคะ เป็นแต้มของ
พอพ่อดำมันเอากล้องแกไปตั้งไว้บนเก้าอี้ ฉันก็หันไปให้กล้องหาย ยกขึ้นมาถ่าย
เราไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นการรวมทีมกันระหว่างฝรั่งเศสกับโปรตุเกสนะคะ เซตแรกเราชนะไปแล้วใช่ไหม เซตแรกเราชนะไปแล้วนะคะกำลังการทำการแข่งขันในเซตที่2ทุกคนแป๊บนึงนะ ขึ้นมา
เรายังตามที่
เท่าไหร่สกอร์นี้ที่1-4นะคะ เราตามเขาอยู่นะคะ โอ้ลูกนี้กรรมการให้เอ็ดบอลนะคะ เต็มใบอยู่นะคะ แต่ว่าเขาให้เอ็ดบอล
คนนักมาเนี่ย
น่าจะแบบ ห้าจุด
ครับ
แต่ใส่โซ่ไง
ต้องเสิร์ฟลูกที่1ใหม่นะคะ ถ้าเป็นการเอ็ดบอลจากการเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟเอ็ดลูกไหนต้องเสิร์ฟลูกนั้นใหม่นะคะ พอหัวข้ามมาเบาๆเรารับหนึ่งจับสองเก่งโดดมง โอ้แต้มนี้เป็นของเรา โอ้ เดี๋ยว โดดโมงแล้วเสียหลักนะคะ ก็เลยล้มนะคะ
พอเขาไปหลบแบบนี้ค่ะ เราไปชนเขานะก็คือ
อ้าวเมื่อกี้ล้นเหรอคะ ทำไมแต้มเป็นของเขาอ่ะ 1-5 น่าจะล้นนะคะ เป็นลูก จะเลิกกัน <laughs> ก็หามุมกล้องกันนะทุกคน โอเค ตรงนี้น่าจะได้ละ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่2-5นะคะ
เมื่อกี้นี่มันเกมสองเหรอเกมแรก
เกม2ค่ะนาย เกมแรกเราชนะแล้วค่ะ ไป สวย โอ้อิลิกาลแท็กนะคะทุกคน ลูกล้นอีกแล้วนะคะ เป็นแต้มของฝรั่งเศสกับโปรตุเกสนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะคะ โปรตุเกสจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สกอร์ที่6-2ค่ะ เสิร์ฟหัวข้ามมาจับหนึ่งสองไป เขารับได้นะคะ แกหยอดมาเบาๆ เรายังรับได้ค่ะเราต้องแก้หัวข้ามไป โอ้โห ลูกนี้ เขาเล่นจังหวะสองนะคะ เราลุกไม่ทันนะคะ พี่เก่งอาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าคะ แล้วก็ตอนนี้เขานำอยู่ที่7-2นะคะ ไอ้สวย โอ้โห เรียบร้อยนะลูกนี้ชงมาอย่างนี้ก็เตะตายเลยค่ะ ฝรั่งเศสโรมาเนียขอ ไม่ใช่ดิ ฝรั่งเศสอะไรนะ โปรตุเกส ฝรั่งเศสกับโปรตุเกสขอ time out นะคะ
ขอเพราะว่าแบบ
time out 1 นาทีนะคะ ได้ไหมถ่ายได้ไหม
ไม่อยู่แต่ตอนเมื่อกี้หน้ามันมืด
ขออยากยืนยาม
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ วันที่7
เขา ถึงทะเลเนาะ
ประเทศไทยนะคะ และที่สำคัญค่ะในการแข่งขันครั้งนี้ก็จะมีคะแนน ranking ให้กับนักกีฬาที่ร่วมการแข่งขันนะคะ ที่เข้ารอบที่สามารถเข้ารอบไปเข้ามาได้นะคะ ก็จะหมดเขตที่10นี้แล้วนะคะ ก็ฝ่ายประชาสัม
อันนี้เขาดีใจเราแต่เราก็ไม่รู้
นะ
ที่หนูเข้าเขาดีใจเราแต่ไม่รู้
เส้นแรกเราชนะขาดไหม
ไม่เห็นอ่ะ
เอา
ชนะขาดอยู่นะมันก็ไม่ได้ขาดขนาดนั้นแต่มันไม่ได้น่าลุ้น
คุณลุงคะเขาพอดีเขาถ่ายรูปไว้ค่ะ
No, good, good, good. No problem, no problem, no problem.
Sorry.
No problem, no problem. Good, good.
เราต้องแบบเอาร่มมาต่ำๆมา
เอาเลย
ไปถึงกล้องของ ระวังมันจะไปปัดกล้องเขาตัวเลย จะไปปัดกล้องเขา
หนูไม่เราก็ไม่รู้นะมันมองไม่เห็นมันอยู่สูงอ่ะ
เหมือนเล่นลีลีข้าวสารเลยลูกพี่เก่งมันรอดมาพอดี
<laughs> คืออยู่ กำลังจะเริ่มทำการแข่งขันต่อนะคะ สกอร์ตอนนี้เขานำอยู่ที่7-3อ่ะ ลูกแรกเสิร์ฟออกไปนะคะ ต้องเสิร์ฟลูกที่สอง จับ1 2ปาดไปเบาๆโอ้โหลูกนี้เป็นแต้มของไทยนะคะ ตามมาแล้วนะคะ ตอนนี้ สกอร์เขายังนำอยู่นะคะ7-4ค่ะ ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง เขาเสิร์ฟอีกแต้มหนึ่งนะคะ ถึงจะเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นไทยเสิร์ฟ เสิร์ฟดีค่ะ แต่พี่ต้นรับได้ ต้องยืนเตะค่ะลูกนี้ โอ้โห เป็นแต้มของไทยนะคะ ยืนเตะก็ได้ โดดเตะก็ได้นะคะคนนี้
นี่เราต้องให้ได้นะคะ
พี่ต้นจะเป็นคนเสิร์ฟนะคะสกอร์ที่5-7ค่ะ
เพราะว่า
เสิร์ฟดีนะคะ แต่เขายังเปิดได้ เขาตกชกออกมา ล้นนะคะลูกนี้เป็นแต้มของไทย เขาบอกแดดจ้าซะเหลือเกิน เห็นพระอาทิตย์เต็มดวงเลย
แดด
สกอร์ตามมาติดๆแล้วค่ะ6-7ครับ โอ้เสิร์ฟออกไปนิดนึงนะคะ
ออกไปค่ะ
เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ เสิร์ฟข้ามไปก่อน เขาเปิดหนึ่งชงเข้ามา หัวยอดเบาๆดับได้พี่ชงกันแล้วใส่แล้วโอ้โห เราว่าจะปาดเล่นทิศทางนะคะแต่ว่าออกไปนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่คอยเล่น
ว่าใครเข้ารอบได้หรือว่า แพ้
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่6-8นะคะ
6-8ค่ะ
ลูกแรกเสิร์ฟติดตะข่ายไปนะคะ ลูกสองเสิร์ฟแก้ไขข้ามไปค่ะ เสิร์ฟดีเขาเปิดได้ ลงเข้ามา เขาปาด พี่เก่งยังรับได้ชงเข้ามาสวย พี่ต้นโดด โอ้โห น่าเสียดายมากค่ะลูกนี้กองเชียร์ไทยนะคะ เวียดนามมาเชียร์ไทยนะคะ ลูกนี้เป็นลูกเอ็ดบอลนะคะ ต้องเสิร์ฟลูกที่1ใหม่ค่ะ
วันนะคะเราจะได้เสิร์ฟลูกไหมค่ะ
พี่ต้นได้เสิร์ฟใหม่นะคะ ลูกแรกเราเสิร์ฟวัดเลยนะ
ไปซื้อได้ครับจากใครค่ะ
เรียบร้อย โอ้โห เสิร์ฟสวยมาก เขายังเปิดได้ ต้องแก้ไขข้ามมาเบาๆพี่ต้นเปิด โอ้ย พี่เก่งสะดุดขาตัวเองนะเมื่อกี้
มันจะแบบถูกอะค่ะ
เขาเตะเสียเองนะคะ สะดุดพื้นแล้วสะดุดขา โอ้สะดุดพื้นแหม พื้นมันเหนียวเหนียวแหมมัน เวลามันเดินแล้วมันจึ๊กจึ๊กอะ
น่าจะโมโห
แล้วก็ตอนนี้ตามมาแล้วนะคะ อยู่ที่7-8ค่ะ พื้นมันจึ๊กจึ๊กคืออะไรวะ ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรวะ
สวยงามค่ะจังหวะเมื่อกี้
เสิร์ฟดีนะคะ เปิดได้อะเขาแก้มาง่ายๆค่ะลูกนี้
เรียบร้อยหน่อย
สวย ยืนเตะ โอ้ เตะออกไปนะคะ
เตะเลย เจ็ดเกียรตินะคะเป็นแค่ฝรั่ง
ตอนนี้จะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะคะ ฝรั่งเศสจะเป็นคนเสิร์ฟค่ะ
เพราะว่า
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่9-7ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เสิร์ฟดีนะคะ สูงเขาสูงมากเลยค่ะ เนี่ยเขาเสิร์ฟดีมากเลยค่ะ แต่เรารับได้ค่ะโอ้โห ลูกนี้กรรมการให้เป็นลูก side ball นะคะ ลูก side ball คือลูกที่โดนขอบล่างขอบโต๊ะแล้วลงล่างนะคะ โดนไม่เต็มโต๊ะโดนนิดเดียวแล้ว มันไม่ลงค่ะ เป็นลูก side ball ลูกแบบนี้เป็นลูกเสียแต้มเลยนะคะให้ฝั่งตรงข้ามทันที ถ้า edge ball โดนขอบแล้วจะเด้งนะคะ แต่ถ้า side ball โดนขอบแล้วลงล่างนี่คือ side ball นะคะ เสียแต้ม
แต้มตัวนี้ฝรั่งเศส
สกอร์ตอนนี้
นะคะ
ฝรั่งเศสนำอยู่ที่10-7ค่ะ เขาเสิร์ฟลูกแรกเสียไปเขาเสิร์ฟลูกที่สอง ไม่มีแก้นะคะวัดอย่างเดียวตัวนี้ edge ball นะคะโอ้ foot fault foot fault
ฟาวค่ะเอกไม่ได้
เมื่อกี้กรรมการ ช่วงนี้บอกว่า edge ball นะคะ แต่ว่าอีกกรรมการอีกคนหนึ่งบอกว่า เป็นลูก foot fault นะคะ เหยียบเส้นส่งเป็นแต้มของไทยค่ะสกอร์ตามมาที่10-8ค่ะ ลูกแรกเสิร์ฟออกไปนะคะ
ตอนนี้
เสิร์ฟลูกที่สอง
หลายหันแล้ว
โอ้ foot fault อีกแล้วนะคะ เหยียบเส้นอีกแล้วนะคะ เป็นแต้มของไทยค่ะ แต้มนี้เขาเสิร์ฟดีแต่เขาเหยียบเส้นนะคะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่10-9ค่ะ ตามมาแล้วนะคะ ลูกแรกเสิร์ฟออกไปอีกแล้วนะคะ
ของเก้านะคะ
โอ้เสียดายอะไม่ได้เอากล้องหลักมาถ่าย โอ้โห ลูกนี้เป็นลูก edge ball นะคะ edge ball ลูกที่สองต้องเสิร์ฟลูกที่สองนะคะ
เก้าค่ะ
โอ้เสิร์ฟดีค่ะลูกนี้เสิร์ฟดีมากเลยค่ะ
ของฝรั่งเศสไปนะคะ
เป็นแต้มของฝรั่งเศสโปรตุเกสนะคะ
ขอได้ ขอได้เป็นคนทับ
เป็นตอนนี้เป็น set point ของฝรั่งเศสกับโปรตุเกสนะคะ แต่รับเปลี่ยนส่งนะคะสกอร์อยู่ที่9-11ค่ะ พี่เพียงเสิร์ฟหลังเท้าสวย เขายังเปิดได้ แก้มาเบาๆ หนึ่ง สอง โดด โอ้ เป็นแต้มของไทยนะคะ ตามมาแล้วอยู่ที่10-11ค่ะ ถ่ายวิดีโอให้หน่อย ได้ยัง อ่ะ ได้แล้วถ่ายวิดีโอให้หน่อย
ก็สวยอะ
10-11 ค่ะ
บอลเบอร์ 4 ของ
ไทยยัง
อะไรวะ
นะคะ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 10-11 นะคะพี่เก่งเสิร์ฟหลังเท้าสวยมาก โอ้โห เขาเตะติดตาข่ายไปเองนะคะ เป็นแต้มของไทยนะ
ชนะใช่ไหม
ยัง 11 เท่า แต้มหนึ่ง สำหรับเซต1กับเซต2นะคะ ถ้า 11 เท่าจะไม่มีดิวนะคะ ยกเว้นเซต3ห่างกัน 2 แต้มค่ะ
ขอเสิร์ฟหลังเท้าอีกทีนึงค่ะ
ไม่เหนื่อย
เสิร์ฟลูกที่1โอ้โห เสิร์ฟออกนะคะ
ไม่จบเลย
ต้องเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ ลูกนี้ใครได้ก็คือจะได้เซตนี้ไปเลยนะคะ เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ
สวยงาม
เสิร์ฟดี เขายังเปิดได้ยอดเบาๆ
เหยียบเส้นนะคะเขาเหยียบเส้นนะคะ
ลูกนี้กรรมการให้เป็นแต้มของไทยนะคะ ชนะไป 12-11 ค่ะ
ลูกรับนะคะ ก็เลยเป็นแต้มของเราเลยนะคะเขาก็
แอดไม่แน่ใจว่าเหยียบเส้นหรือว่าล้ำแดนนะคะ เมื่อกี้เขาประท้วงอยู่นะ แต่ว่ากรรมการให้ไทยนะ เพราะว่าเสียไปแล้วเนี่ย
พยายามจะประท้วง
สรุปผลการแข่งขันนะคะ ในเซตนี้ไทยชนะ 12-11 ค่ะ ผลการแข่งขันไทยชนะ 2-0 เซตค่ะ
ก็แกเขาหน้าคนแตกมากเลยนะคะก็บอกว่าแกแบบแกไม่